คลิปนี้เราจะพามาบันทึกใบเสร็จซื้อนะคะ ทุกคนกดขีดสามขีดด้านบนค่ะ ไปที่เมนูซื้อแล้วกดใบเสร็จซื้อนะคะ กดบวกค่ะ แล้วให้เลือก Invoice อ้างอิงค่ะ ของบริษัทไอเดียนะคะ จากนั้นให้ใส่เลขที่ใบเสร็จค่ะ ให้ใส่จำนวนเงินสดตามยอดชำระได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดบันทึกนะคะ